สวัสดีครับ มอเตอร์ไซค์พันทิป by motomoment ครับ หรือว่าเรียกเราว่า motomoment ก็ได้นะครับ ผมแอดมินโอเมก้านะครับ หรือว่าพี่มีโอมของหลายๆคนนะครับ วันนี้พิเศษนะครับ ไม่มีวี่แววกันมาก่อนเลยนะครับ ว่าวันนี้เราจะมาคุยกันเกี่ยวกับเจ้า RoyalEnfield 350 Meteor นะครับ ไม่มีวี่แววกันมาก่อนเลย แต่ว่าจู่ๆเนี่ยผมก็ รู้ว่าตอนนี้สามารถไปยืมรถคันนี้เอามาลองขี่ได้แล้วนะครับ หลังจากที่เกริ่นไปว่อนก่อน อันนั้นยังไม่รู้เลยนะ ยังไม่รู้เลยนะว่าจะได้รถมาขี่นะครับ จู่ๆก็รู้แล้วก็เลยไปเอามาเลยนะครับ ก็ วันนี้ พิเศษมากๆ ตรงที่ว่าตอนแรกอะผมตั้งใจว่าจะไปทำอะไรให้เสร็จก่อน แล้วก็ทำเป็นคลิปออกมาคุยกัน แต่อันนี้ขอ minireview หน่อยก็แล้วกันนะครับ มาเป็น Talk at First Ride นะครับ ก็คือคุยกันหลังจากที่ได้ขี่มันครั้งแรก ความรู้สึกมันเป็นยังไง ที่ผมต้องมาบอกเนี่ยผมว่ารู้สึกว่า จะว่าอวยก็อวยนะ คือ ผมไม่คาดหวังอะไรกับ RoyalEnfield 350 Meteor ขนาดนี้มาก่อนจนกว่าจะได้ขี่นะครับ แต่พอได้ขี่จากศูนย์กลับมาถึงตรงเนี้ย ผมไปรับรถมาจากที่วงเวียนพระราม 5 นะครับ RoyalEnfield พระราม 5 ก็ขอขอบคุณนะครับที่ช่วยอำนวยความสะดวกให้นะครับ แล้วก็ขอบคุณ RoyalEnfieldThailand นะครับที่เอื้อเฟื้อรถทดสอบมาให้นะครับ ก็ มี review จะมี 2 review นะครับสำหรับ RoyalEnfield 350 Meteor มีผม แล้วก็แอตเตียลัมนะครับ2ฉบับ แต่จะเจอกับฉบับของผมก่อน คันสีแดงนะครับ ของแอตเตียลัมจะเป็นคันสีเหลือง เดี๋ยวไปไกล ทำไมผมขี่แล้วผมอยากจะเล่าให้ฟังว่ามันเป็นยังไงนะครับ นี่มันแบบ จริงๆคำว่า talk at first ride เนี่ย มันขึ้นมาในหัวผมหลังจากผมรู้สึกว่าผมรู้สึก love at first sight กับมันอะนะครับ ตอนที่ผมไปเห็นตัวจริงของมันที่ Motor Expo ที่ผ่านมาผมรู้สึกว่าเฮ้ย มันมีอะไรบางอย่างที่มันน่าขี่อ่ะมันน่าสัมผัสนะครับ ผมก็เลย รีบติดต่อนะครับ จนได้รถมานี่ถือว่าค่อนข้างเร็วนะถือค่อนข้างเร็วนะครับพอหลังจากได้รถมาแล้วเนี่ย มันค่อนข้างจะชัดเจนเลยว่า อะไรหลายๆอย่างเนี่ยมันดีกว่าที่ผมคิดไว้นะครับ ความรู้สึกของผมเมื่อย้อนกลับไปสักเกือบ5 ปีตอนนั้น RoyalEnfield เข้ามาในไทยทีแรกที่บริหารโดย Ducati นะครับ เครื่องยนต์ตัว 500 cc เป็นเครื่องยนต์คลาสสิกแท้ๆ ที่เป็น pure motorcycle ซึ่งเราก็รู้กันว่า vibration แรงสั่นสะเทือนจากเครื่องที่ขึ้นมาผ่านเฟรมขึ้นมาที่แฮนด์เนี่ยค่อนข้างจะเยอะนะครับ ขี่100โอเคสบายๆ แต่ถ้าขี่มากกว่านั้นแล้วก็ค้างคันเร่งไว้เรื่อยๆเนี่ยจะรู้สึกว่าไม่ค่อยสะดวกแล้วนะครับ แต่ว่า หลังจากนั้นมาเนี่ยก็มีตัวฮิมาลายัน 400 มานะครับ แล้วก็มีตัว 650 มา ซึ่งทุกอย่างอะ feeling มันแตกต่างกันหมดนะครับ โดย คลาสของรถ category ของรถ ราคาของรถนะครับ 650 ผมขี่แล้วผมชอบไหม ผมชอบนะ แต่ผมไม่ชอบขนาดที่ผมได้ขี่ 350 Meteor คันนี้ นะครับ ผม ผมใช้คำนี้ดีกว่า สิ่งที่ผมอยากจะบอกพวกเราทุกคนก็คือ ถ้า ผมเนี่ยที่มีมอเตอร์ไซค์หลาย ๆ คันแยกไปตามประเภทการใช้งานนะครับว่าเอ้วันนี้ผมเข้าเมือง ผมอยากจะเอารถคันเล็กไป เอา Monkey ติดปี๊บไปไหมเพราะว่าผมจะได้มีของอะไรไปด้วยนิดหน่อยขนของกลับมาได้ หรือถ้าไปตัวเปล่าผมอาจจะเอา CT ไปนะครับ แต่ถ้าวิ่งต่างจังหวัดถ้าเป็นรถส่วนตัวผมเอง ว่าจะเอา Burgman 650 ไป หรืออาจจะเอา Legend 250 ไป ก็จะเป็นอย่างนี้เราจะแบ่ง category รถตามการใช้งาน แต่เจ้า 350 Meteor คันนี้ผมรู้สึกว่า มันเป็น Daily Dose Motorcycle ผมรู้สึกว่า มันใช้ได้ทุกวัน มันใช้ได้ทุกวันนะครับ อยากจะขี่ในเมือง มันก็ขี่ง่ายควบคุมง่ายเครื่องยนต์ตอบสนองในรอบต่ำรอบกลางดีมาก ดีจนแบบว่า เฮ้ย นี่มันเครื่องสูบเดียว 350 ซีซีที่ RoyalEnfield ทำออกมาได้ขนาดนี้จริงๆเหรอ นะครับ พอผม imagine ว่าจะต้องขี่มันไปต่างจังหวัดแล้วเดินทางด้วยความเร็วสบายๆ สัก100 110 120 ผมรู้สึกว่ามันให้feeling ที่ มันน่าขี่อะครับ มันน่าขี่ ลืมไปเลยนะครับ ผมให้ลืมไปเลยว่าแรงสั่นสะเทือนจากตัว 500 เป็นยังไง ลืมไปให้หมดนะครับ ตัวนี้เป็นบล็อกเครื่องยนต์ใหม่ 350 ซีซี แล้วทั้งคัน RoyalEnfield เคลมว่าใหม่ทั้งคันก็คือออกแบบและผลิตใหม่ทั้งคันนะครับ ก็ไม่รู้นะว่ามีชิ้นส่วนตัวไหนที่เป็นไปใช้ร่วมกับอะไรมั่ง แต่เท่าที่ผมดูเนี่ย มันก็โอเค มันดูใหม่ทั้งคันจริง ๆ นะครับ แล้วก็ความรู้สึกเวลาขี่เครื่องยนต์นะครับ เครื่องยนต์สูบเดียว 350 ซีซี ก็ต้องนึกถึงช่วงชักที่มันยาวลูกที่มันโตถูกต้องครับ แรงสั่นสะเทือน เราไปนึกถึงรถ สูบเดียวระบายความร้อนด้วยอากาศที่ผ่านมา 3-40 ปีเนี่ยเราก็จะนึกถึงแรงสั่นสะเทือนที่มันค่อนข้างจะมาสถานที่มือเยอะ แต่ 350 ตัวนี้ผมเข้าใจว่า balancer มันดีมากนะครับ แทบไม่รู้สึกอะแทบไม่รู้สึกอะมันนุ่มอะครับ มันนุ่ม เสียงเครื่องยนต์เสียงท่อไอเสียนะครับ เวลาผมโพสต์ถึง รถ คลาสประมาณนี้เครื่องยนต์สูบเดียว 250 ซีซีขึ้นไปถึง 400 500 เนี่ย แล้วก็จะมีเพื่อนๆหลายคนมาแซวซึ่งเราก็เข้าใจอารมณ์นะครับ มันก็เป็นอย่างนั้นแหละก็จะแบบตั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 บเครื่องยนต์มันให้เสียงท่อไอเสียดังตับตับตับแต่อันนี้ตับตับขนาดนั้น นะครับ มันรัวกว่า แล้วมันก็นุ่ม นุ่มแบบว่า ผมต้องบอกว่า ถ้าตับตับตับอย่างนั้นเนี่ย เป็นเสียง ถ้าเป็นปืนเนี่ย ถ้าเป็นพวก 500 เทียบกับพวก 500 นะครับ ผมเทียบกับ50 นะครับ ปืนกล .50 caliber แต่เจ้าตัวเนี้ย ผม นึกว่ากำลังได้ยินเสียงลูกซองยิงรัวๆนะครับดุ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 บหรืออาจจะเป็นเสียง M60 ก็ได้นะครับ ยิงรัวๆดุบดุบดุบมันนุ่ม แต่มันก็ไม่เล็กแหลม แต่มันก็ไม่นุ่มทุ้มลึกมาก แต่มันเป็นเสียงที่ฟังแล้วมันสบายหูไปอีกแบบหนึ่ง ขี่ในเมืองมาเมื่อกี้เส้นกาญจนาเนี่ยผมโอ้ จนทำให้ผมรู้สึกว่าผมอยากจะ เอามาคุยกัน แล้วก็ Feeling อื่นๆ การท่านั่งสบายมาก เบาะคนขี่เบาะคนซ้อนสบายมากนะครับ ท่านั่งเป็นท่าแบบ cruiser นะครับ ก็คือตำแหน่งของพักเท้าเนี่ยออกจะไปทาง forward control แต่ขี่ง่ายควบคุมง่ายนะครับ รถ forward control หลายๆ คนขี่ในเมืองอาจจะเจอปัญหานะครับ ที่รู้สึกว่ามันจะควบคุมยาก แต่คันนี้balance ที่ออกแบบมากับการวางพักเท้า แล้วก็ระเบียบร่างกายทั้งหมดที่เป็นธรรมชาติเนี่ย อยากขี่อ่ะมันอยากขี่ แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเราจะมองหารถที่ใช้งานทุกวัน ขี่ไปทำงานในเมืองด้วย ขี่ออกทริปต่างจังหวัดด้วยซึ่งโอเค จะบอกว่าเวฟ125เวฟ110ไปได้ เราไปกันเยอะแยะนะครับ แต่ว่า feeling อ่ะที่มันต่างกันอ่ะความสะดวกสบาย ความปลอดภัยที่ได้นะครับ ความรู้สึกปลอดภัยจากการควบคุมทั้งหมด น้ำหนักของรถอะไรต่างๆพวกนี้ผมรู้สึกว่า 350 คันนี้มันค่อนข้างพอดีกับถนนบ้านเรามาก ๆนะครับ ลงรอยต่อถนนถนนไม่เรียบ เฮ้ยโช้คหน้าโช้คหลังมันได้ประมาณนี้เลยเหรอ มันได้ประมาณนี้เลยเหรอ ล้อหน้าที่ให้ขนาด 19 นิ้วมา เฮ้ย มันได้ประมาณนี้เลยเหรอ นะครับ จนอยากให้ได้มาลองขี่กันจริง ๆ นะครับ แต่เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมเอาไปทำ review นะครับ แล้วเดี๋ยวจะรีบเขียนฉบับเต็มในรูปแบบของผมออกมาให้นะครับ เป็นฉบับแรกก่อนนะ แล้วก็หลังจากนั้นช่วงปีใหม่แอตเตียลัมจะเอาไปขี่ไกลๆ ในฉบับแอตเตียลัมทั้งเนื้อเรื่องและก็ภาพสวยๆ รู้กันดีว่าเราจะได้เสพอะไรนะครับ แต่ว่าก่อนหน้านั้น เดี๋ยวพรุ่งนี้เสร็จแล้วจะรีบกลับมาตัดวิดีโอกลับมาเขียนมาเล่าให้ฟังนะครับว่า RoyalEnfield 350 Meteor คันนี้เป็นยังไง บอกก่อนนะไอตัวนี้เป็นตัวที่ผมเอามาเนี่ยเป็นตัว จะบอกว่าตัว low price ที่สุดนะครับ เพราะว่าอย่างที่เห็นนะครับ เป็นธรรมดาตัวหนังสือธรรมดาไม่มีโลโก้นะครับ แล้วก็ท่อเป็นสีดำนะครับ ไม่มีเบาะก็เป็นสีดำธรรมดา ไม่มีการกุ้น ไม่มีพนักพิงหลังที่คนซ้อนนะครับ ซึ่งแค่นี้ก็โอเคแล้วอะผมรู้สึกว่าถ้าผมมาใส่ชิวหน้านะ ผมมาใส่ crash bar นะ ผมมาใส่ rack ติดกระเป๋าข้าง หรือใส่ปี๊บตามสไตล์ผมนะ โอ้มันน่าขี่ไปถึงไหนถึงไหนอ่ะ ผม image ภาพผมกำลัง เฮ้ย ถ้าผมขี่อยู่เส้น 105กำลังจะจากแม่สอดไปแม่สะเรียงไปตากไปแม่ฮ่องสอน ผมจะ happy กับมันขนาดไหนนะครับ โอเค เกริ่นกันมายาวขนาดนี้ ผมไม่พูดถึงสเปครถอะไรทั้งนั้นนะ เพราะผมเชื่อว่าเราทุกคนหาอ่านกันได้ แต่ผมรู้สึกว่าผมอยากจะเขียน review คันนี้มาให้ทุกคนนะครับ ไม่ต้องมีใครจ้าง ผมเขียนเองก็ได้นะครับ มาน่าเขียนจริง ๆ ไม่ได้บอกว่ามันเป็นรถที่ดีที่สุดที่ควรจะซื้อมากกว่าคันอื่นๆนะ แต่ว่าตอนนี้ผมก็รู้สึกว่ามัน happy อ่ะ มัน happy นะครับ เดี๋ยวกลับมาคุยกันใน Full Review RoyalEnfield 350 Meteor นะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ